ใช่ค่ะเข้าได้เลยค่ะห้าบาทนะคะ ช่วงนี้ร้อนเงินมากเลยค่ะ นี่มีหนองอยู่นะคะแม่จ๋าไม่อยู่ตรงนี้เลยก็ได้จ้า โอเคเสร็จแล้วค่ะ เร็วไปเหรอคะ
เร็วไป
พี่เอาใหม่ก็ได้ค่ะ <laughs> Request ได้หมดเลยค่ะที่นี่อยากได้เร็วอยากได้ช้าอยากได้ค่อยๆทำอยากได้แบบไหนขอได้หมดเลย นิดนึงค่ะโอ้โห
อืม ขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
ขึ้นนั่งได้เลยจ้าเดี๋ยวเราสักครู่นะคะเดี๋ยวไปผสมน้ำแช่ให้ค่ะ
เพิ่งมาจาก
ก็แอบเจ็บอยู่นะ
มีนิดนึงเนาะ
อืม
จึ๊บจึ๊บ อืมใหญ่อยู่นะคะ
ยะใช่ค่ะ
ยาวด้วยค่ะโอ้ยเทียบกับเล็บนิ้วมือพี่หญิง
อืม
ยาวเกินเล็บนิ้วมือพี่หญิงไปเยอะเลยค่ะ ใหญ่มากน้องเก่งมากแล้วลูก อยู่ชั้นไหนนะคะ
กำลังจะขึ้น
กำลังจะขึ้นมหนึ่งแล้ว น้องขาคราวหน้าอ่ะมาดู น้องอย่าตัดเล็บสั้นๆอย่างนี้นะคะเอามาอีกเอาไว้อีกเอาให้มันพ้นตรงนี้นะลูก ให้มันพ้นตรงนี้แล้วน้องตัดเล็บทุกครั้งต้องตะไบทุกครั้งนะคะ อันนี้เป็น first aid ของอเมริกาค่ะ ค่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ค่ะแม่คะ แม่บอกยังไม่ทันได้ลุ้นดีเลย ฮึอ๋อค่ะ
เป็นเบสกูคอยบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีมีฝึกได้เท่าใด
เย็นๆนิดนึงนะคะ เย็นไหม เราเราเรายังโอเคอยู่ใช่ไหมคะทำไมหน้านิ่งๆล่ะคะ
ขุดจะไหนเลยเย็นนะ
เหม็นนะ
รู้
อันนี้เป็น ยาแก้ปวดค่ะ มันชิลมากเลยเหรอลูก มันเป็นการตัดเล็บขบที่ชิลๆเหรอคะ
แล้วแยกแขนกัน
หมดแล้วออกหมดแล้ว
ลงมือโตนี่
น้องขาน้องเอากลับบ้านไหมคะ ไม่เอา เอากลับบ้านไหมคะแม่
เอาค่ะ
ได้
เอาเอาไปให้แม่เธอดู
โอ้ไม่อ้วนเห็นบ่อยแล้วไม่ต้องดูก็ได้หรอก
อีก
เอาไปอีกได้เลยค่ะ โอเค ไม่แน่นไปใช่ไหมคะลูก แน่นไปไหมคะ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บแล้วดีใจด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ